วันนี้มี เมนูใหม่นะครับสำหรับ ปั่น น้ำหม่อนใช่ไหมครับ ปั่นน้ำหม่อน
เมนูเก่า
นะละเมนูเก่า ซึ่งเราเคยปั่นแล้วแต่ว่าครั้งนี้ ปั่นอีกรอบนึงเพราะว่าน้ำหม่อนในตู้หมดนะครับ นี่ครับพอหลังจากปั่น น้ำลูกปั่นลูกหม่อนแล้วนะครับเราก็เทใส่หม้อ ครั้งนี้เราใช้หม้อเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ อืมเอาไว้ กินดับกระหายคลายร้อน นะครับน้ำลูกหม่อนของเรา นะครับหม่อน ลูกหม่อนที่เราเก็บมาแล้วก็ล้างล้างล้างแล้วก็แช่ตู้ช่วย ช่องฟิตไว้นะครับเราก็จะเอามาปั่นนะครับ นะฮะ อ่านี่นะครับ เย็นไหมเย็นไหมแค่เย็นเย็นโอ้โหเย็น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 จริงๆอ่า นะครับ เราใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่แล้วเติมน้ำไหมครับเนี่ย เติมน้ำไปนิดนึงนะครับ
ไม่พอค่ะ
เราใส่ไปแค่นี้ก่อน
มันจะปั่นไม่ได้
นะครับ เดี๋ยวมันจะปั่นไม่ได้เพราะเครื่องของเรามันเล็กนะครับ เครื่องปั่นเราเล็ก อ่า แล้วก็เติมน้ำไป นะครับ เติมน้ำไป ให้ท่วมนิดนึงอ่า ให้ท่วมให้ท่วมลูกหม่อนนะครับ แล้วก็ ทำการ ปิด ว่า แล้วก็ปั่นเลยครับ ค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า หลายๆถุงที่เรามาปั่นวันนี้ ก็ได้หม้อเบอร์ยี่สิบแปดเต็มนี่แหละครับ นะครับเทเข้าไปนะครับ เครื่องปั่นอันอันที่สองนะครับได้คราวนี้ปั่นไปเรื่อยๆครับจนเต็มหม้อครับเราเต็มหม้อไหม
เฮ้ยไม่ถึง
เกือบเกือบถึงนี้นะโอเคเกือบถึงนี้นะครับ อย่างเงี้ยขั้นนี้ เราก็จะ นี่อันที่สามแล้วครับ นะครับหลังจากที่เราปั่นลูกหม่อนในเครื่องปั่นแล้วนะครับใส่หม้อเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ นี่ครับเกือบเต็มหม้อเลยครับ นี่ครับแล้วก็ตั้งไฟ ไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งไฟนานไหมครับ ก็ให้เดือดขึ้นนะครับ
จนเดือด
ตั้งไฟให้น้ำเดือดขึ้น แล้วก็จะใส่
น้ำตาลกับเกลือ
น้ำตาลกับเกลือเข้าไปนะครับ น้ำตาลใส่เท่าไหร่ครับ
อืม มันบอกไม่ได้มันขึ้นอยู่กับความหวานของลูกหม่อน
อ๋อ เดี๋ยวก็มาชิมดูอีกทีว่า น้ำหม่อนมันจะหวานหรือเปรี้ยวยังไงนะครับ ค่อยมาเติม น้ำตาล เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ อ่าตอนหลังจากนี้ก็รอ คนคนรอคนไปเรื่อยๆก่อน ให้ทั่ว ลูกหม่อน
ใส่เกลือ
นะครับเราหลังตักตักฟองออกแล้วเราจะใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือเข้าไปเท่าไหร่นะครับ เข้าไปสามช้อน ชานี้นะฮะสามช้อนชา แล้วก็คน นะครับเราจะเตรียมน้ำตาลนะครับเราจะใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับ
ไหนไม่ดีครับ
นะครับ ใส่ไป สัก ประมาณครึ่งกิโลก่อนนะครับ ครึ่งกิโลก่อนนะครับเราค่อยมาชิมดูว่า ความหวานได้ไหมนะครับเพราะว่าหม่อนของเราเนี่ย มีบ้างที่แบบว่าไม่ไม่สุกแบบ แดงดำนะครับ อาจจะมี สุกกึ่งแล้วก็มาชิมรสดูก่อนนะครับค่อยเติมทีหลัง คนให้น้ำตาลละลายนะครับ นะครับเมื่อกี้เราเติมเราชิมดูแล้วนะครับยังหม่อนยังเปรี้ยวอยู่นะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำตาลไป นิดหนึ่งนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะสูตรนี้ไม่ตายตัวฮะ ครั้งครั้งที่แล้วหม้อเบอร์ยี่สิบแปดขนาดนี้ เติมน้ำตาลไปหนึ่งกิโล นะครับ แต่วันนี้ก็ลองลองลดปริมาณน้ำตาลดูนะครับ นะครับ เราเติมสัดส่วนเข้าไปก็ขึ้นอยู่กับหม่อนของเรานะครับพอ ฤดูแต่ละฤดูเนี่ยถ้าหม่อนเก็บลูกแดงเยอะมันก็อาจจะเปรี้ยวเยอะหน่อย เราก็ใส่น้ำตาลเยอะนิดนึงแต่ถ้า ฤดูไหนที่มัน ลูกดำเยอะก็อาจจะใส่ลดลงนะครับลองชิมดู นี่ครับสีสวยแล้วครับ สวยสวย ครับออกสีชมพูแดงชมพูใช่ไหม อ่าครับ เดี๋ยวเรามา ชิมดูนะครับ ว่าหม่อนของเรา รสชาติเป็นยังไงนะครับที่เราเติมน้ำตาลไปแล้ว อืม ก็ก็ยังถือว่าเปรี้ยวนำอยู่นะครับ แต่ก็ ก็หวานอยู่ อืม เอาอีกทีนึง เอาแบบเยอะๆหน่อยครับ จะได้ ชมรสชาติ นะ ชิมดูครับ อืม ก็โอเคนะ ถือว่ารสชาติใช้ได้แล้ว แต่จะจะให้หวานกว่านี้ก็เติมเข้าไปอีกนิดนึง นะครับ โอ้ชิมดูครับ อืม โอเคนะครับ รสชาติหวาน เปรี้ยวนำหวาน อร่อยครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ความหวาน เราก็เลยตัดสินใจใส่ไปเพิ่มไปนะครับ เป็นโลนึงพอดี นะครับ เพราะว่า ลูกหม่อนครั้งนี้เปรี้ยวมาก นะครับ สีสวยแล้วครับ รอให้มันเดือดมานิดนึงครับ ก็ ก็จะได้แล้ว ครับ ชิมดูอีกทีนึงครับหลังจากที่เราใส่น้ำตาล อืม ความหวานได้แล้ว
หวานแล้วพอแล้วแล้วก็ใส่เกลือไป
อร่อยครับ ผมใส่เกลือไปอีก
ช้อนหนึ่ง
อีกช้อนนึง นะครับ ใส่เกลืออีกช้อนหนึ่ง นะครับ รอให้เกลือละลาย น้ำตาลก็ละลายนะครับ ถือเป็นอันเสร็จนะครับ มาดูอีกรอบหนึ่ง มาชิมดูกันครับ ได้ไหมครับ อืม ชิมดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม อืม ความหวานได้แล้ว อร่อยครับ รสชาติจัดจ้าน ความเปรี้ยวนี่ปรี๊ด สดชื่นครับ ถ้ากินน้ำหม่อน น้ำหม่อนจะสีสวยเลยครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ เราก็จะได้มาลดความร้อนลงแล้วก็ตัก นะครับ นะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อีกนิดนึงก็จะได้แล้ว
โอ้โหครับสีสวยแล้วครับ แล้วก็จะมาชิมอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ ปรุงแต่งเรียบร้อยใส่น้ำตาลใส่เกลือ นะครับน้ำมันก็เดือดขึ้นแล้วนะครับ ชิมดูกันก่อนครับ สดชื่นเลย จากที่ง่วงนอนแล้วชิมดูแล้วสดชื่นขึ้นมาเลยครับ อร่อยครับ ถ้าได้สักแก้วก็ดีนะครับ <laughs> ร่อยร่อยร่อย น้ำลูกหม่อน นะครับ ใหม่สดเลยครับกำลังอุ่นๆ กำลังอุ่นๆร้อนๆ เป็นไงครับคุณมิลา รสชาติเป็นไงบ้าง อ่า กินน้อย เดี๋ยวเป่าดิ ร้อน อืม น้ำลูกหม่อน อืม ได้แล้วครับ นะครับดูนะครับน้ำลูกหม่อนของเรา เดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วครับเป็นอันเสร็จนะครับ สีสวยเลย นะครับ นะครับพอหลังจากที่เดือดขึ้นมาแล้วเราคนนิดนึงคนนิดนึง นะครับหลังจากนี้ไปก็ เรียกว่าน็อกเย็น ใช่ไหมครับให้ความร้อนลดลง นะครับแล้วก็แพ็คใส่ขวดนะครับถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ครับหลังจากที่ น้ำลูกหม่อนของเราเย็นลงแล้วนะครับเราก็จะ ทำการแพ็คนะครับพรีเซนเตอร์โดยคุณพยุราเองนะครับ ทำการแพ็ค ตักใส่ ตักใส่นะฮะแล้วก็ เทใส่ขวดนะครับ นี่ครับ ขวดที่ กินอยู่ประจำนะฮะ อ่านั่นแหละครับ แล้วก็เอาไว้แช่ตู้ เดี๋ยวเราแช่ตู้ไว้เดี๋ยวเราจะมาประเดิมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาแช่ ตู้เย็นนะครับแล้วก็ไว้ ตู้เย็นเรา แล้วก็แช่ไว้กินต่อนะครับ นะครับ แพ็คแล้วโอ้โห พร้อมเสิร์ฟครับนี่เลยผลิตภัณฑ์
ใช่แล้ว
เนื้อเยอะฮะ ก็เอาไว้กิน
ถ้า ถ้าทำไข่
นี่
เดี๋ยวจางมาก
นะฮะ
เขา
นี่ครับ น้ำลูกบอล นี่ น้ำลูกบอลแพ็คใส่ขวดนะครับ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยจริงๆ จัดจ้าน
แล้วก็มีทำแยมกันเนาะ
อ่า อย่างเงี้ยนะครับ
แยมเลยแยมลูกมอนเลย
น้ำลูกบอล
ไม่ต้องไม่ต้องเสือกวนกวนจนมันแห้งเลยพอ
นะฮะ
กวนจนแห้งถึงไม่ใช่เจลาติน
แช่ตู้ไว้กินนะครับไว้กิน เวลาร้อนๆเย็นๆร้อนๆ
พอที่เขาไข่เราเขาไข่เจลาติน
ดับกระหายคลายร้อน
ที่มันดึบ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 คือนี่แบบลูกมอนแท้
นะครับ